ทุกคนคลิปนี้เราจะมาทำไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์จากแฮรี่พอตเตอร์กัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน diy เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์จากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์กัน ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน แล้วไปเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกพี่จะหากิ่งไม้ขนาดที่เราต้องการมาหนึ่งกิ่ง จากนั้นพี่จะใช้มีดคัตเตอร์เหลาตกแต่งกิ่งไม้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ต่อไปพี่จะมาทำดินเยื่อกระดาษสำหรับปั้น พี่จะเริ่มจากฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์หนึ่งเล่มเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในภาชนะเอาไว้ ต่อไปพี่จะเทน้ำใส่ในกระดาษ แล้วแช่กระดาษทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน ให้กระดาษเขานิ่มๆนะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะเอากระดาษที่เราแช่ไว้หนึ่งคืน ใส่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นใส่น้ำลงไปเยอะๆ และปั่นจนเนื้อกระดาษละเอียด ปั่นกระดาษเสร็จแล้วพี่จะคั้นเอาน้ำออกจากกระดาษ โดยพี่จะใช้เศษผ้ากรองเอาน้ำออกแบบนี้นะ เราต้องบิดเอาน้ำออกจากกระดาษให้ได้มากที่สุดนะทุกคน ก็จะได้ออกมาเป็นเยื่อกระดาษหนังสือพิมพ์หมาดๆแบบนี้นะทุกคน ต่อไปเรามาผสมดินปั้นกัน พี่จะเริ่มจากเทเยื่อกระดาษลงไปในชาม แล้วขยำให้กระดาษไม่เกาะกันเป็นก้อน จากนั้นพี่จะเติมแป้งข้าวโพดลงไป สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วคลุกเยื่อกระดาษกับแป้งให้เข้ากันดี จากนั้นพี่จะเทกาวลาเท็กซ์ลงไปทีละน้อย แล้วนวดทั้งหมดให้เข้ากัน พี่จะเติมกาวลาเท็กซ์ทีละน้อยๆนะทุกคน ถ้ารู้สึกว่าแป้งของเรามันแห้งเกินไป จึงค่อยๆเติมลงไป แล้วนวดทุกอย่างให้เข้ากัน ต่อไปพี่จะบีบโลชั่นทาตัวลงไปนิดหน่อย เพื่อแป้งจะได้ไม่ติดมือเวลาเรานวดแป้งนะ จากนั้นพี่จะนวดแป้งอีกประมาณสิบนาที จนเนื้อแป้งเรียบเนียนและปั้นได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วพี่จะใช้พลาสติกแรปหุ้มแป้งเขาไว้แบบนี้เพื่อแป้งเขาจะได้ไม่แห้งนะทุกคน เสร็จแล้วเรามาปั้นไม้กายสิทธิ์กัน พี่จะเริ่มจากพี่จะทากาวลงบนไม้ตรงจุดที่เราจะปั้น จากนั้นพี่จะหยิบดินเยื่อกระดาษออกมาเป็นก้อนเล็กๆ แล้วติดลงไปบนไม้ แล้วใช้นิ้วมือคลึงเป็นก้อนกลมติดกับไม้แบบนี้เลย พี่จะใช้เกรียงพลาสติกเกลี่ยขอบของดินปั้นให้เนียนไปกับตัวไม้แบบนี้นะ จากนั้นพี่จะใช้ปลายของพู่กันจิ้มลงไปบนดินที่เราปั้น ทำเป็นหลุมเล็กๆจนรอบแบบนี้ พี่จะปั้นแบบนี้จำนวนทั้งหมดสี่จุดนะทุกคน โดยพี่จะปั้นให้แต่ละจุดมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลย สำหรับจุดที่ห้าพี่จะปั้นติดลงไปตรงที่ปลายด้ามจับแบบนี้นะ เสร็จแล้วพี่จะปั้นดินเป็นรูปทรงกรวย แล้วติดลงไปตรงที่สุดของปลายด้ามจับแบบนี้นะทุกคน ตรงส่วนที่เป็นด้ามจับ พี่จะใช้ดินเยื่อกระดาษหุ้มไม้จนหมด ให้สองจุดเขาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะทุกคน จากนั้นพี่จะใช้ปลายของด้ามพู่กันจิ้มลงไปให้เป็นหลุม เพื่อทำให้เป็นพื้นผิวของไม้กายสิทธิ์นะ สำหรับลายตรงปลายด้ามจับ พี่จะใช้ปลายพู่กันขีดเป็นร่องๆแบบนี้เลย ปั้นเสร็จแล้วพี่จะเอาไปตากแดดจนแห้งสนิทประมาณหนึ่งวันนะ ต่อไปเรามาระบายสีกัน พี่จะเริ่มจากระบายสีไม้กายสิทธิ์ด้วยสีอะคริลิกสีน้ำตาลเข้มแล้วรอให้แห้งสนิท จากนั้นพี่จะใช้สีอะคริลิกสีน้ำตาลอ่อน ระบายแบบไม่ได้ตั้งใจ เพื่อให้ไม้กายสิทธิ์ดูเก่าขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์จากวัสดุเหลือใช้ที่ทำง่ายๆของเรา หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย